หนึ่งสองสามเลย
อันนี้เป็นมีด ซองเป็นหนังนะครับ นี่หนังแท้ เก่ามาก ด้ามนี่น่าจะเป็น ทำมาจากเขากวางนะครับ อันนี้เป็นงานทองเหลือง ทองเหลืองเก่า นี่ดูความเก่านะครับ วิธีเปิดนะครับ ที่เปิดคือให้เรา กดตรงนี้ให้สุดนะครับบีบ ให้สุด แล้วก็ ดึงมีดขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ แล้ววิธีเก็บนะครับ ให้เรากด เอานิ้วบีบตัวนี้ให้สุด แล้วก็เราก็ ค่อยๆเก็บเข้ามา นี่ครับ แบบนี้ ส่วนซองหนังนี่ ด้านหลังนี่จะมีช่องนะครับช่องใส่ เข็มขัด สอดเข็มขัดใส่นี่ได้นะครับ เผื่อเราเข้าป่าหรือว่าไปตั้งแคมป์แล้วก็สามารถพกไปได้ สวยมากครับ